สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคน สบายดียามเช้าๆเมื่อนี้ตื่นเช้าตื่นแต่ตีหา ผาเต็มโหลดแหละ
สวัสดีพี่น้อง
สิพากันไปใช้คือหลายแท้
จักว่ามาวันแน่นสิพาไปใส่
ก็บ่รู้นะเขาสิพาไป
ไป ว่าว้ายเอา
นี่ล่ะสบายด
อ้าว เลขออกยัง
ี
บ่เคยเข้าเมืองสิเข้าเมืองก่อน
เจ็ดโมงบ่เอ่ย เอากระปูกับอัน
อืม โอ้ยเหลือใจได้ซื้อเลขบ่ถึงอีกเลย
กระปูกับมะ
เออแม่นเออหาโซ
มาอีกแล้ว คือออกซ้ำกัน
โอ้ยเล็กเวียดนะเอ้ย
เบื่อดิ
พอเพิ่นให้ซ้ำเวลาจะ
เสียโตอีกเสียเงินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีโชคมีลาภนำสบานเพิ่นจักดี
เข้า
เมื่อนี้สิเดินทางไกลพี่น้องรอเบิ่งรอชมรอติดตาม
สบายดีจ้า
พาทีมงานเกี่ยวเขาไปเที่ยวเปิดหูเปิดตา
ใช้บ่ได้เอาลูกไปนำติ
ว่า
คือว่าเอาบัดไปหาขี้ซี่บัดเอาร้านกูไป บัดไปเที่ยวบัดบ่เอาไป
คือบ่ซีนไปนำ
อยู่นำพ่อ
อ่า
ไปเที่ยวบัด
เพิ่นอยากโสด
ไปเที่ยวบัดบ่เอาไป
ไปเที่ยวนะเพิ่นอยากโสดชาวนก
ไปเกี่ยวข่าวบัดเอาไปไปหาขี้ซี่เอาไป
บ่ซีดงไปนำ
ก็ได้เอาร้านกูเป็นเหล่นเนาะสู
เออ
โอ้ย
นั่งดีๆที่เลย
เที่ยวเพื่อเพื่อสิมาเนาะคันคำมืด
ปลาดูนี่บัดบ่ไปฮอดโรงเรียนบาดนี่ <laughs>
พอแล้ว วันนี้แน่อยากไปนำ
อยากไปเที่ยวล่ะผู้
ขอไปแน่ว่าจะอยากไปเห็นเดี๋ยวจันอาไปกับไปว่ะ
ผู้ได้ตื่นเต้นน่ะนี่
ว้ายตื่นแต่ตีสาม
คอย
นี่แหละมาก่อนหมู่
นอนกับบ่หลับนำกัน
คอยมาก่อนหมู่คอยได้มาก่อน
โพูนนอนกับบ่หลับ
อ่ะซ้อนกันทื่อๆมาบ่แม่น
เออ
นาน
เขามาแต่ตีหาครึ่ง
เอื้อยหากระตื่นหากระลงมาแต่บันได
คอยเห็นเจ้าอยู่ว่าไปหากระตื่นมา
เอากระลูกแต่ที่สี่ไม่ฮอด
ดีใจเนาะบ่เคย
ตีสามครึ่งลุกมาบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
ยังไผแหน่บานี่คือเต็มโหลดแหละ
นั่งเนาะอันแม่กิ่งสาวจอย
ผู้ใดโทรมาแล้วโอ้ยจะโทรดูแลเฮ้ยว่ะหับตอนนี้แล้วพอตั้งหน้าโทรมาเบิ่งแน่นี่โดนแต่งหนางห้ามว่าซั่น
แม่กิ่งกับอันกิ่งขึ้นไปถ่ายอยู่พวก
ถ่าแล้วแต่เช้าๆพุ่น
เออไปไปซะ ไปเฮาและกู <laughs> เดินทางมาหอด
เดินมันก็ยังบ่พอ
จุดหมายปลายทางเลยพี่น้อง วัดป่ามหาโชค
บ่มีห้องนอนนั่ง
สังยังก็สังวานพวงสวรรค์ใช่บ่
สังวาลพวงสวรรค์
เลยดงเห็นพี่น้องเลยดงเห็น
ไปดีกินข้าวเช้านำกันเด้อเบิดสุขทุกคน
เดินทางออกแต่บ้านหกโมงหกโมงครึ่งมาหอดพี่พอดีเก้าโมงเช้าเนาะ มากับพากันหิว จุ่มในกินปิ้งตับตำบักหุ่ง
ทอดปลา
ข้าวเหนียว เคยถามเห็นหนบเมื่อกี้นี่ทะเลาะหนบใหม่นะแม่เถา
สวัสดีพี่น้อง
มีทั้งเหนียวทั้งเจ้าเลย
มาเด้อกินข้าวนำกันมื้อนี้
รวมกัน
เดินทางไกลหิว
รวมกันทางเบิร์ดนี่มานำกันนี่สิบสี่คนบ่
ที่มาเป็นน้องวัด
สิบห้าบ่ สิบห้าทั้งปานวลบ่
อ่า
ทางนี้ทางนี้
แบบนี้เนาะ
สบายดีเบิดทุกคน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เฮิน เลิศ ทั้งคิ้วทั้งตาเฮ้ยใส่ตางอีก
กินเพลินน้ำ กินเพลินน้ำกันแซ่บๆเด้อน้ำเก็บ
ซาจ่อยเลิศ ทางนี้กินเพอกินข้าวเปียก ยังได้แซ่บอยู่บ่ เบิ่งคือสิเย็นแหละเนาะ
เออตอนหนังอ่ะ มาเฮิงหน่อยมากา
ซุมเฮาเดินทางมาก่อนมานำลังเหม็นทีมลุงท้าพามวน
สองสอนบ่
สองสอนปานวล
ยังสองสอน
มาละเพอ ข้าวเปียกอีกถ้วยหนึง
โห <laughs> ก็จัดหนักแต่ปานวล
เฮ้ยปานวลอยู่น้อยได้กินหลายมันบ่อิ่ม
มันบ่อิ่ม
<laughs> คือว่าไปกินข้าวเหนียวน้ำเฮา
จับปตาบุ้งบ่ อันสั่งขาหมูข่อยเฮ้ยได้สิมาเด้ว่าแต่แท้อยากอายเขาก็ว่าก็ว่าสิว่าผู้เดียวก็ได้
ยังหกสิบ
กินข้าวปุ้นอีกบ่ มีทั้งข้าวปุ้นน้ำเล่นนี่เนาะเบิ่งพระโตกนี่คือข้าวปุ้น
นี่ยังน้ำเพิ่นเอามาไหม นี่น้ำจะคล้องก็มียังงองแงบงแงบเอ้า
ตกรถ จอไปอยู่รถกูบ่ได้ใช้งานหรอก
จอกอยู่โหลดโหลดกันใกล้ๆหนึ่งบ่พากันย่างไปเอา
ส่งนิ้วเนี่ยเฮ้ย
อืมมันแล้ว
เมื่อนี้พากันมาเที่ยวไกลไกลเนาะ เบิ่งสิมอบ กำลังใจให้ สาวจอยสาวเขาสาวโหนก เนาะเอื้อยเพิ่นให้อันกำลังใจไปเกี่ยวข้าวซอยป้าเมา ซอยป้าเมาซอยสะแพงมือท้ายสุดสุดท้าย เฮ้ยไปนั่งเฮ้ย นั่งเฮียงกันเฮ้ย อืม
ลายจะปัด
สิเอาเงินให้ก่อนเอื้อยพอได้ เที่ยวได้ซื้ออยู่ซื้อกิน สุกเจ้าว่าเอื้อย ซื้อยังเฮ้ยให้สุกโตนี่เฮ้ย
โอ้โหได้
หาพัน
บ่ฮู้บ่ ให้ทายให้ทาย ให้ทาย เอื้อยได้
ทายสิ
เอื้อยได้ที่เคยให้ตลอดนะ
ไปฟาดบ่
ฮะ
ไปฟาดบ่
ได้
คือซื้อเลขถือ
เออให้ประจำเนาะ
<laughs>
อันคุณแม่
ซาจ้อยก็คือว่าว่าเอื้อผัดบ่บ่กิน หรือว่าน้ำเสาขาวบ่
บ่เธอเว้าก่อน จอย คันเอื้อยนาสิมี
สาวเขาเว่าถือซื้อเลขก็ถือไอ้ผัดว่าว่าซะ เพราะว่าเคยให้ตลอดเนาะ ใส่เลือดตลอดเอื้อยไอ้ผัดทางอิตาลีสาวนกนี่บ่ฮู้แล้วนี่เนาะ เพราะว่าบ่ทันเคยได้แม่นบ่ <laughs> บ่ท่านเคยได้จากไอ้ผัดบ่ ได้เยอะได้ปลากระป๋องอะเด้ <laughs> เมื่อนั้น
สู่ได้
ปลากระป๋องก็อีหยังวะ
ตอนของเราบ่สู่ได้
ที่ให้ป้าเมาเป็นผู้มอบเนาะอะ เอาใบร้อยนะให้นางเด้อคนละนะ คนละหาร้อย เอ้ยดีใจ
เอาความเย็นเงินมันเหลือน่ะ
ขอบคุณเด้ อ
มันเลือกก็มาให้เฮา ให้สาวขาวก่อน เออสาวขาวห้าร้อยสาวนกห้าร้อยก่อนสิให้นางหลายๆใบนี่นะ
ตัวแทน
สาวจอยห้าร้อยนะเอาใบร้อยให้เราเจ้านั้นเราสิไปถิ่มสีม่วง
เออ เธอได้อีกเหรอทำไมเธอถือแจ็คพอตน่ะ
ได้ผัดขอบคุณหลายๆเด้อเด้ อ แดงให้รับให้รวยเด้อเด้อ
เอาเงินเรือเกี่ยวข้าวกับสามร้อยพุ่น
อันนี้ได้
บ่แล้วว่าเพื่อนอันเอื้อยเพิ่นให้นะ
เอ
นี่เพิ่นก็ให้อีก
อ มีกี่ตุ่มแท้ไอ้
<laughs> อันยกมือยกยกโซ่เงินกันได้เองเสียนี่
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเด้อ
โซ่ทั้งทั้งหัวขึ้นดีแหละเออหนึ่งสองสาม
เอาสู้มาถือน้ำจืดในเด้อสู้ใส่ตั้งนั้น
อืมโอเค
อิจฉา
ขอบคุณเด้
อิจฉาเลย
อ ตะว่าหมูรถได้ผัว
ได้ผัด ที่ให้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรื่องรุ่งเรื่อง
กาดีใจจะดอก
ขอบคุณเด้อเด้อ ให้รับให้รวยเด้อเด้อ
อืม
อิจฉาแล้วเอ้ย
เออ
พระจอย
<laughs> ตั้งแต่
บ่ผู้ดีใจผู้ดีใจเนี่ยคือ
บ่ได้อิจฉาดอกพี่น้อง
คือป้าเมาเนาะ
อันเอื้อยเพิ่นซอยป้าเมา
เพราะว่าเอื้อยเพราะว่าเอื้อย
เพราะว่าเห็นไปเกี่ยวข้าวป้าเมาบ่ได้เอาเงินให้เอื้อยก็เลยซอยป้าเมา
เอื้อยซอย ขอขอบคุณขอบคุณเด้อเอื้อยผัดที่มาแบ่งเบาภาระเนาะ
ประดำบ่ได้อิจฉาดอกพี่น้อง ประดำดีใจสิได้กินขนมจืน
ตา <laughs> ตาป้าดำ
แน่
<laughs> ป้าดำได้เสืองามเสือเท่เนาะมื้อนี้
ป้าเมาก็ดีใจที่ว่าตะกี้ก็คิดนักอยู่
จะงามจะเท่นี่ ไม่ใหญ่เคี้ยวซื้อให้ขาน้อยได้
อืม <laughs>
ตอนแรกก็คิดนักอยู่เพราะว่า
ชินผู้ขานี่ก็
มีแต่พี่น้องไปซอยหนน่ะ
ชินผู้ขานี่ก็ซับแพงซื้อให้
โดย โอ้
โอ้ยมีแต่มารายงานอันเกิบเธอแล้วใครซื้อให้
อา
ไม่ใหญ่เคี้ยว
<laughs> เสือน่ะเออสิน้องซื้อให้คืองามแท้อันน่ะ
หัวมันงาม
ป้าพื้นละห้าร้อยกว่าไป
กระเป๋า
แม่ละไม้
กระเป๋าเด้
แม่ละไม้
กระเป๋าผ้านี่เอื้อยละไม้
ผ้าแพร่เด้
มันย้อนหมูพี่น้องเอ้ย
ผ้าแพร่เด้
มันยันหม
ผ้าแพร่เด้เว้ยผ้าแพร่
แม่ซื้อเอง
<laughs> ก็ได้ว่าหมูซื้อให้
มันย้อนหมู ยังดีได้มีหมูให้มันเนาะ
อันว่าเที่ยวเออุ่นนี่มื้อนี้เป็นมื้อเที่ยวพี่น้องบ่ต้องกดดันบ่ต้องพาว
ป้าเมาน่ะดีอกดีใจหลายเนาะที่ว่ามีเอื้อยมีน้องเก็บเขามาซอย
แม่
คิดอยู่คิดนักอยู่ วันเกี่ยวข้าวก็ใส่เงินหลายใส่งบหลายค่ะโน่นค่ะนี่ค่ะอยู่ค่ะกิน
แม่นเฮาก็คือกันและคันเอื้อยบ่ซอยน่ะ
เราคิดนักวันนี้ก็ บ่ได้เพราะว่าน้องเก็บซอยอุ้ยมีแห้งยาวๆ
อืม
วันนี้ก็มีเอื้อยผัดอีกซอยแห้งก็ดีใจเนาะขอบคุณ
แม่
แม่น
ขอบคุณทั้งเอื้อยหลายๆแมน
สิได้อันสนุกสนานจะได้มีความสุข
แล้วก็น้องเก็บหลายๆที่ซอยเนาะ
โดย เพิ่นเห็นอันเช้าข้าวสนุกไปซอยลายมือเอื้อยเพิ่นก็เลย อันผากมาแบบนี้ผากมาให้เที่ยว
พิเศษกันให้นาง คนสวยนางได้เยอะกว่าเพื่อน
ดีใจหลายๆเด้
ขอบคุณหลายๆ
มันได้
อ
ดีใจแรงเนาะ
เท่าไหร่เฮ้ย บอกคิดว่าพัน
คนละห้าร้อย
มาบอกวันหนึ่งวันเดียวรถ
ได้เยอะ
เจ็ดร้อยเลยเด้
เจ็ดร้อย นี่ได้เจ็ดร้อย
มามาบอกแบบกระทันหันเนาะ
สาว
ร้านไผ่
สาวพี่ยาว
กูหุ่นได้กูเห็นจะได้ดีบ่กูเห็นจะได้ดี
นี่นางคืนอากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยจ้า
เอ๊ะ
ได้เงินเที่ยวแล้วซื้อให้มันถือเด้อ บ่แม่นเขาเว้าอันเจ็ดร้อยเลยเอาละเด้อหาเงินบ่มีแต่เจ็ดร้อย
เจ้ามีหมูเด้อ
มามาสิแลกเงินกี่พันนี่
อืมเอา
เดี๋ยวไปซื้อกันนะเดี๋ยวเขาเจ้าไปจี้ให้บ่ถึงอีก
แม่น
อืม
มันลุบได้ฮะไอ้ไงได้หก
อืม
มื้อนี้ซุมเฮาก็มาเที่ยวมา
สิบพัน
เออนับกระบอกนะ
เปิดหูเปิดตาก็
อืม
บ่บ่พาบ่พังพี่น้องยังรอลุงท้ามาแต่สวรรค์พุ่นเนาะ
เอามาเบิดห้าร้อยน่ะเอาไปซื้อ
เพิ่นยังขายของ บริเวณเฮามาเที่ยวนี่ก็เป็นวัดป่ามหาโชค โอ้นพี่น้องเอ้ยแนมไป พญานาคองค์บักใหญ่เนาะแต่ว่ายังบ่ทันเข้าไปฮอดดอก เดี๋ยวจึงเข้าไปใกล้ๆไปเบิ่งใกล้ๆนะพี่น้อง น้องบอสข่อยไปไสบ่ ฮะ
เด้ฮะฮะ
โอ้ยไปลินปากไผ่
ไปหาเอาปากไผ่เลยดิ
เกิบเด้ซ่า ไปใส่เกิบเบิ้ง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 อย่างฮอบที่พอเล่นไปใส่เกิบ
ไปไปไปห้องน้ำเนี่ยใส่อยู่ เอาเข้ามาเปิด หานางก่อนชีวิตใจ เป็นในบางบ่อนห้าร้อยเดียวบ่หายเขาหาย เออ
อีหล่าเด้ซ่า
เงินพันเขาจึงไร
คนก็กำลังหลั่งไหลมา เออผู้อีหลากับป้าไปผู้ ไปซื้ออีหยังอ่ะนะ
น้อยน้อยชุดนี่คือตะแพงกว่า
พุ่นป้าป้าอยู่พุ่น หุ่น
ซื้อไปก่อนสามแสน
ไอ เปิดรถให้แน่สิเอาสินก่อน คนกำลังไหลมาหลายอยู่ได้พี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อทางไอผัดเนาะ ทางอิตาลีต่างคนก็ ดีอกดีใจเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เบิ่งแง่งตลอดมา ทางป้าเมาทางสาวแพงเนาะเกี่ยวขาวเอื้อยกระซอยดำนาเอื้อยกระซอย <coughs> ก็ให้อยู่ดีมีแฮง อามาฮอนี่ก็สิขอปิดคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อสบายดีสบายดี ให้อยู่ดีมีแห้งให้ลำลำได้ด้วยเด้อทางเอื้อยแล้วก็ทางครอบครัวสาวแพงนำ ให้อยู่เย็นเป็นสุข